ครับขอขอบคุณ ผู้ปกครองบุญมีนะครับที่ นำเป็นประธานในเช้าวันนี้และทีม ที่ นำ นมัสการครับซึ่งเรารู้ว่า เรานำนมัสการที่นี่มีคนดูเราร่วมนมัสการกับเราทั่วโลกนะครับเพราะว่าเราทำการถ่ายทอด ไลฟ์สดณขณะนี้อยู่นะครับ <coughs> ช่วงต่อไปนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าเป็นอธิษฐานเจิม ผู้ช่วย ศาสนาจารย์นะครับ อาจารย์เปเปอร์หรือว่าอาจารย์สรวิทย์ ซึ่ง ท่านได้รับการแต่งตั้ง โหวตโดยคณะกรรมการบริหารคริสตจักรให้เป็นผู้ช่วยศาสนาจารย์ที่โบสถ์นี้ก็ร่วม หนึ่งปีนะครับ <coughs> แต่แต่ยังไม่ได้เจิมนะครับก็ ท่านก็พิสูจน์ตัวเอง ในการนำในการเทศนาในการบรรยาย ในการกา ทำ ภารกิจต่างๆของคริสตจักรก็เป็นที่ยอมรับเป็นที่ ที่รักของพี่น้องผู้เชื่อที่นี่นะครับ เราได้ ทราบไม่ไม่ใช่ได้ทราบได้เห็นได้ไปจักใน สัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เกิดแผ่นดินไหว ที่พม่า แล้วก็มีคนตายที่พม่าหลายพันคนที่ประเทศไทยนี้ก็ ที่แน่ๆแล้วก็สิบกว่ารายที่ยังหายไปอีก เจ็ดสิบกว่าซึ่งมีความหวังว่า รอดยากมากนะครับที่ยังอยู่ในตึกนะครับ ซึ่งพระเจ้า บอกให้เราว่าวาระสุดท้ายก่อนที่อวสานโลกนั้น แผ่นดินไหวจะถี่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ใน วาระสุดท้ายนะถ้าแผ่นดินไหวนี้ก็ ทางด่วนทั้งหมดนะครับมันจะล่มหมดนะครับมันจะไม่เหลือคนที่ขับรถตึกทั้งหลายมันก็จะ ล้มละลายหมดนะครับ ล้มลงหมด <coughs> ซึ่งนำ ความพินาศมาสู่ โลกนี้ และพระเจ้าได้ทรงตั้งคริสตจักรของพระองค์ขึ้นมา เพื่อที่จะเตรียมผู้คนนะครับให้ได้รับความรอด รอดจากความพินาศทั้งหลายรอดจากความชั่วรอดจาก สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายผ่านทางคริสตจักรคริสตจักรเราก็เป็นหนึ่งในคริสตจักรนั้น ที่พระเจ้าตั้งขึ้นมานะครับและในคริสตจักรของเราเราก็ต้องการคนหนุ่ม ที่จะสืบทอด ที่จะนำที่จะบริหารที่จะถ่ายทอดเป็นพระคำของพระเจ้า ให้กับคนอื่นและก็นำคนมาสู่ความรอดในคริสตจักรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นว่า ช่วงพิธีมหาสนิทเราก็จะมีคนหนุ่มเข้ามาร่วม นะครับแล้วก็ ตอนนี้เราก็จะเจิมอาจารย์เปเปอร์เป็นผู้ช่วยศาสนาจารย์นะครับซึ่งผู้ช่วยศาสนาจารย์ก็เทียบเท่ากับเป็นผู้ปกครองนะครับ ในคริสตจักรนะครับในพระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าลักษณะคนที่จะเจิมเป็นผู้ปกครองนั้นนะ ไม่ใช่เจิมใครก็ได้นะว่าเรียกใครก็ได้นะครับพระคัมภีร์ในพระธรรมหนึ่งทิโมธีบทที่สามบอกว่าคำกล่าวนี้สัตย์จริงคือว่าถ้าใครปรารถนาหน้าที่ผู้ปกครองคริสตจักรคนนั้นก็ปรารถนากิจการที่ประเสริฐ ผู้ดูแลผู้ปกครอง นั้นต้องเป็นคนที่ไม่มีทิฏฐิเป็นสามีของหญิงคนเดียวรู้จักประมาณตนมีสติสัมปชัญญะเป็นคนน่านับถือ มีอัธยาศัยต้อนรับแขกเหมาะที่จะเป็นอาจารย์ ไม่ดื่มสุรามึนเมาไม่ชอบความรุนแรง แต่ผ่อนหนักผ่อนเบาไม่ชอบการทะเลาะวิวาท ไม่เป็นคนเห็นแก่เงิน ปกครองครอบครัวของตนได้ดีอบรมบุตรธิดาให้มีความนอบน้อมด้วยความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าชายคนไหนไม่รู้จักปกครองครอบครัวของตน คนนั้นจะดูแลคริสตจักรของพระเจ้าได้อย่างไร เขาจะต้องไม่ใช่คนที่เพิ่งกลับใจใหม่ เกรงว่าเขาจะยโสและถูกลงโทษเช่นเดียวกับมาร นอกจากนั้นเขาจะต้องมีชื่อเสียงดีในหมู่คนภายนอกเพื่อเขาจะไม่ถูกติเตียน และไม่ติดกับดักของมารครับจะขอเชิญอาจารย์เพเปอร์ขึ้นมาข้างบนเลยนะครับแล้วก็ขอเชิญผู้ปกครองทุกท่านที่ได้รับการเจิมแล้วนะครับของคริสตจักร เพิ่มศีลขอเชิญเลยนะครับมา มาวางมือนะครับผมจะอธิษฐานขอเชิญนะครับ ครับเชิญคุณหมอไทยินใครที่เป็นผู้ปกครองได้รับการเจิมแล้วครับผู้คุณไพบูลย์คุณนิตยาครับผู้ปกครองกมลครับ ครับใครที่เป็นผู้ปกครองที่ได้รับการเคยได้รับการเจิมขอเชิญนะครับ เราจะอธิษฐาน <coughs> เดี๋ยวขออาจารย์เพเปอร์อยู่ตรงกลางนี้เราจะล้อมวงอธิษฐาน เพื่อนะครับ มีผู้ปกครองคนไหนอีกไหมครับยังยังไม่ได้ขึ้นมาขอเชิญนะครับ <coughs> เราจะคุกเข่าอธิษฐานนะครับขอเชิญอาจารย์เพเปอร์ ครับ ครับขอเชิญ ทุนข้างหน้าขยับมาตรงนี้ก็ดีครับ อาจารย์เพเปอร์มาตรงนี้หน่อยครับจะได้ ถ่ายรูปออกมาแล้วจะได้สวยนะครับเพราะว่าคนกำลังดูเราไม่เพียงแต่โบสถ์ที่นี่ ทาง ไลฟ์สด ทั่วโลกที่กำลังจะดูแล้วค่ะ <coughs> โมทนาสาธุการสรรเสริญพระเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ พระองค์เป็นพระเจ้าที่สมควรได้รับการนมัสการจากข้าพระองค์หลายซึ่งเป็นมนุษย์ เพราะว่าพระองค์เป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธานุภาพยิ่งใหญ่สูงสุด ฤทธานุภาพอำนาจทั้งสิ้นในแผ่นดินสวรรค์และแผ่นดินโลกสิทธิ์ขาดอยู่กับพระองค์เพียงผู้เดียว เวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายตระหนักถึงพระประสงค์ของพระองค์ที่ต้องการ คนรุ่นใหม่มาร่วมทีมรับใช้ ในภารกิจของพระองค์ในการที่จะนำผู้คนจำนวนมากมาสู่ความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้า และเตรียม ผู้คนเพื่อ ต้อนรับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระองค์ เข้าสู่แผ่นดินสวรรค์และมีชีวิตนิรันดร์คริสตจักร จีนเพิ่มสิน ได้ มีมติ ได้เลือกอาจารย์เปเปอร์มาเป็นผู้ช่วยศาสนาจารย์มาช่วยนำช่วยดูแลช่วยปกครองให้คำแนะนำปรึกษา ร่วมในกรรมการบริหาร เวลานี้ข้าพงหลาย ทีมงานผู้ปกครองของคริสตจักร จึงขอวางมือเจิมอาจารย์เพเปอร์ ขอพระวิญญาณของพระองค์ได้นำ ท่านอย่างต่อเนื่องในการรับใช้ให้เปี่ยมด้วยความรักความชื่นชมยินดีสันติสุขความอดทนความดีความ ซื่อสัตย์ความ อ่อนโยนสุภาพและการบังคับตัวเองขอกิจการภารกิจที่ทำภายใต้ การกระทำของอาจารย์เปเปอร์ได้รับพระพร ได้รับการเติบโต ขอให้ท่านได้รับการสนับสนุนจากพี่น้องผู้เชื่อและคนรอบข้างอย่างต่อเนื่องขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ทรงนำ สถิตอยู่ด้วยกับอาจารย์เปเปอร์อย่างต่อเนื่องขออวยพรคริสตจักร ทุกท่าน สมาชิกทุกท่านของคริสตจักรได้รับการเสริมเติมพระพรผ่านทางท่านด้วยขอบคุณ ทูลคำอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าอวยพร